ตอนที่หนึ่ง ลมเหนือพัด วันแรกที่แพ้ทาง เช้าตรู่ปลายฝนที่บ้านห้วยดอกคำ มินตรากลับมาดูยายที่ป่วยเบาหวาน หลังหายไปทำงานเมืองใหญ่หลายปี เธอคิดว่าบ้านนอกคงเงียบ จนได้เจอพงแสน ช่างไม้วัยสี่สิบปลายๆบ่าวเฒ่าที่ทั้งหมู่บ้านรู้จักดี มินตรา สวัสดีค่ะลุง เออพี่ เรียกอะไรดีคะ พงแสน เรียกพงก็ได้เจ้าบ่ต้องลุงดอก เดี๋ยวแก่ไปหน่อย มินตรา แก้มขึ้นสี หลบตาแล้วเงยหน้าขึ้น มินตราค่ะ ยายให้มาตามช่างไปดูประตูครัว มีเสียงลั่นทุกคืนเลยค่ะ พงแสน พยักหน้าตอบรับ แล้วมองรองเท้าเธอเลอะดินด้วยสายตาที่เอ็นดู รองเท้าผ้าใบเมืองกรุงเนี่ยบ่ค่อยถูกกับดินโคลนเนอร์ ระวังลื่น พงแสน ยื่นมือจะรับถุงเครื่องมือจากเธอ ถือให้ก็ได้ มินตรา ลังเล พร้อมกับส่งถุงเครื่องมือให้ แล้วยิ้มมุมปากเล็กน้อย ขอบคุณค่ะ มือแน่นจัง พงแสนขำในลำคอ สายตามองไปยังขอบปากเธอที่เผลอยิ้มว่า ทำไมฟังเหมือนชมมากกว่าบ่นแฮะ ยายสี อู้อู้มาแล้วกา พง ช่วยดูประตูครัวให้ยายแน่ เดี๋ยวหลานจะนอนผวาอีกคืน พงแสน ก้มมองบานพับ จ้องแนวไม้ ขมวดคิ้วอย่างตั้งใจ บานพับคลาย เกิดเพราะความชื้น เดี๋ยวขันน็อตแล้วรองไม้ให้ก่อนเนอร์ มินตรายืนใกล้เกินไปนิด จนเผลอก้มตาม ทำให้ผมปกหน้าผาก ต้องช่วยไหมคะ หนูจับไฟฉายให้ พงแสน เหลือบตามองใกล้ๆ ระวังหน้าผาก ปลายนิ้วแตะเบาๆที่หน้าผาก ค่อยๆเก็บปลอยผมให้ เดี๋ยวจะโดนเศษไม้บาดเอา มินตรา หัวใจเต้น กลืนน้ำลายเบาๆ ทำเนียนหายใจเข้า ค่ะ พงแสนมองเธอแล้วยิ้มมุมปาก ลองเปิดดูเจ้า มินตราเปิดประตู มันเงียบสนิท เสียงลั่นหายไปแล้ว เธอหันไป ตาเป็นประกาย หายลั่นแล้ว พี่พงเก่งจัง ยายสี เก่งนักก็ไปช่วยซ่อมหัวใจหลานยายแน่ ใจเต้นคึดนักตั้งแต่มาเจอ มินตรา สะดุ้ง โบยสายตาหนี ยาย เสียงแก้เขิน พงแสน หัวเราะนุ่ม ก้มลงเก็บเครื่องมือ แววตาอ่อนโยนนั้น หัวใจใครพัง ไว้เดี๋ยวว่างๆค่อยมาดู แต่ขอค่าตรวจเป็นขนมเทียนยายสีละกัน ยายสี หัวเราะโอ้ยได้ได้ เดี๋ยวเฮือหลานห่อให้เต็มตะกร้า มินตรา สูดลมหายใจ แล้วตัดสินใจที่จะสบตาพงแสนเต็มๆ พี่พงษ์พรุ่งนี้ช่วยดูรั้วที่สวนให้หน่อยได้ไหมคะ หนูอยากปลูกมะเขือเทศให้ยาย แต่รั้วดันพัง พงแสน สุบตานิ่ง น้ำเสียงมั่นคง ได้เจ้า เจ็ดโมงเช้า อย่าลืมกินข้าวมาก่อน เดี๋ยวหน้ามืด มินตรา ยิ้มจริงใจ พร้อมกับพยักหน้าแรงกว่าปกติ รับทราบค่ะ บางที แพ้ทางก็เริ่มจากมือที่หยาบนิดๆ สายตาที่นั่นนิ่ง และคำเตือนเรียบง่ายว่า ระวังลื่น หัวใจคนกรุง เลยเผลอไถลไปเสียแล้ว